สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คัมภีร์หมากฮอสนะครับ วันนี้จะยังอยู่กับ แอปหมากฮอสที่ชื่อว่า Quick Checker นะครับ เราเล่นกันออนไลน์นะครับ เป็นหมากฮอสไทยนะครับ ใครสนใจที่จะไปดาวน์โหลดก็เชิญได้เลย เล่นในเมนูออนไลน์ตัวนี้นะครับ ออนไลน์ตัวนี้ เราสามารถ add เพื่อนที่เล่นด้วยกันแล้วก็ เล่นกันได้นะครับ หรือว่าเล่นกับคอม ไม่ใช่เล่นกับคอมสิ เล่นกับออฟไลน์ระบบของแอปได้นะครับ มีเหมือน เล่นกับคอมของแอปนั่นแหละครับ โอเค แต่เราจะใช้โหมดออนไลน์เนาะ โอเคครับ <coughs> มีโฆษณา ตอนนี้ผมไต่มาถึง เลยปารีสมาแล้วนี่ <laughs> ตอนนี้อยู่ในห้อง มันจะมีบอกหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้ ยิ่งแต่คะแนนต่ำๆมันจะมีคนออนไลน์อยู่เยอะ ตอนนี้ขนาด1,000 เหรียญน่ะ จะมีคนออนไลน์อยู่ 1,064 คนนะครับ โอ้เยอะนะครับ ถือว่าเยอะนะ Beginner มีคนออนไลน์อยู่ 1,118 คนนะครับ นี่บ่งบอกว่ามันมีเยอะนะครับ นี่จะอธิบายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่นเนาะ มันมีแต่ละห้องเราจะเล่นห้องไหนก็ได้ แต่ถ้าเราเหรียญเยอะแล้ว เราอยากไต่ไปตาม step ของแอปเลยก็ได้ นิวยอร์ก เริ่มต้นที่ Beginner เนาะ แล้วก็มานิวยอร์กนะครับ แล้วก็มาปารีสผ่านมาแล้วนะครับ หรือว่าปารีสนี่แหละที่เราเรียกกันภาษาไทย ตอนนี้ผมมาถึงขั้น ลอนดอนคือ 25K แล้วครับ ตอนนี้อยู่ 25K มีคนออนไลน์อยู่ 46 คนนะครับ ปารีสมีคนออนไลน์อยู่ 318 คน ยิ่งแต่คะแนนสูงคนออนไลน์ก็จะน้อยลงน้อยลงเพราะว่าคนส่วนใหญ่คะแนนอาจจะยังไม่ถึงนะครับ หรือว่าเหรียญยังไม่ถึงโอเคครับ เราจะเล่นกันที่ 25K นะครับ มาดูกันนะครับ โอกาสที่จะหมุนเจออาจจะ น้อย น้อยกว่าห้องที่คะแนนต่ำๆนะครับ หรือว่าเหรียญต่ำๆ เราลองไต่ไปเรื่อยๆเนาะนะครับผมจะตัดไปแล้วกันเนาะบางทีมันหมุนยาวยาวนานมาก ผมอาจจะ ตัดวิดีโอ edit ไปตรงที่ว่าเริ่มเกมเลยก็ได้นะครับ <coughs> เจอแล้วนะครับ 25K โอ้โห เดิมพันสูงมากนะครับ 25K เจอระดับนี้ผมว่า โอ้โห แล้วเขามีลูกเล่นไปซื้อเบี้ยซื้ออะไรด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย กระดานแดงเลย โอ้โห สวยนะครับ มีพอดีตอนผมไปโพสต์ที่ช่อง YouTube ช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ มีน้องๆ หรือว่าผู้ติดตาม หลายๆท่านบอกมาว่าผมก็เล่นนะครับ ผมก็เล่นอยู่นะครับ มีคนไทยที่เล่นตัวนี้เยอะนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะแอปหมากฮอสขั้นเทพอย่างเดียวนะครับ วิดีโอชุดนี้ผมจะเล่นประมาณสัก 3 หรือ 4 เกมนะครับ หากท่านไหนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆที่ไม่ใช่ YouTube แล้วชมได้ไม่ครบก็ ติดตามต่อได้นะครับผมจะเล่น4เกมแล้วกันผมบอกล่วงหน้าเลยว่าผมจะเล่น4เกมส่วนกี่นาทีผมบอกไม่ได้นะครับ ผมบอกได้เป็นจำนวนเกมแล้วกัน <laughs> นะครับ ถ้าท่านดูไม่ครบแสดงว่าท่านต้องไปติดตามต่อที่ช่อง คัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ ท่านต้องไปติดตามต่อ4เกมนี้ก็ ยาวนานเลยครับ หมดเข้ามาแล้วอุ้ยกิน2ได้เลยนะเนี่ย ถ้าเรายิง2ยิง2ตรงนี้ก็ได้นะครับ ยิง2แต่ว่าผมว่าผมไปเข้าฮอตดีกว่าไหม ไปเข้าฮอตก่อนดีกว่า โอกาสมาแล้วครับ ก็ไม่อยากประมาทนะครับไม่อยากประมาทมากเพราะว่า โอกาสที่จะเสียเหรียญสูงเยอะนะครับ ผมไม่ยิง2นะครับผมไปทางนี้ก่อน เบียดไปทางนี้ก่อนผมจะไปเข้าฮอตครับจุดมุ่งหมายไม่ยิง2ยิง2ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ไปเข้าฮอตดีกว่านะครับ ผมว่าไปเข้าฮอตจะ work กว่ามุดไปเรื่อยๆ ผมไม่ยิง2นะครับ โอ้กระดานสวยมากครับ <laughs> กระดานสีแดงกระดานจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ห้องนะครับ แล้วแต่ห้องด้วย กระดานจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าเราอยู่ห้องไหนนะครับ เอาละเขามีการเส้นให้เรากินนะครับ มีการเส้นให้เรากิน ไปครับทีนี้ไปเลย 25K เลยนะครับงานนี้เขาได้เข้าก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินไปนี่ให้เขากิน แล้วก็กิน2เหย่2ตรงนี้เนาะน่าจะ work กว่าเนาะ นะครับเราเหย่2เขา ปล่อยให้เขากินมาตกตรงว่างๆพอดีแล้วก็เหย่2อย่างนี้ครับ มันบางคนก็ชอบตรงมันมีมงกุฎเวลาเข้าฮอตมันนั้น <laughs> แอปนี้เขาทำสวยนะครับทำลักษณะเบี้ยหรือว่า ตัวฮอสตัวที่เข้าฮอตแล้วเนี่ยสวยงามนะครับ ตัวที่เข้าฮอตแล้วสวยงาม เอาละครับดังปริ้งเลยทีเดียวนะครับ มีส่งสติ๊กเกอร์กันได้อะไรกันได้นะครับ แล้วก็เล่นเสร็จอยาก rematch ก็ได้หรือว่าอยากจะ add friend ก็คือเพิ่มเพื่อน เพื่อจะทักกันชวนกันมาเล่นได้นะครับ ได้นะครับ <coughs> คอยดูเขาก่อนเขาต่อนะครับ เขาต่อไป เดินไปนี่เลยให้กินเลยนะครับให้กินจะกินไปทางไหน จะกินให้ผมกินหรือว่าจะกินไปทางนู้นกินมาทางนู้นผมก็ ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับ รับรองว่าชนะนะครับเชื่อว่าผมว่าผมชนะแล้วแหละนะครับสบายแล้ว เนี่ยนะครับชนะตรงนี้แหละได้เปรียบ เขาก็ข้ามเส้นไม่ได้เลยครับเขาก็ข้าม เขาก็มานี่ผมก็แย่2ทันทีนะครับ โอ้ 25K ได้มาแล้วครับงานนี้ 25K ครั้งแรกนะครับ ผมเพิ่งเล่นได้3วันนะครับ เฮ้ยไม่ใช่3วันดิ2วัน เพิ่งโหลดเมื่อวานนี้เองครับ You want to game นะครับคุณชนะในเกมนี้ เขาต้องการ rematch ครับเขาส่งข้อความมาบอกเขาต้องการ rematch นะครับ เขาต้องการ rematch อีกครั้งนะครับ เดิมพันเท่าเดิมนะครับ เขาต้องการ rematch อีกครั้งคราวนี้เขาเดินก่อนนะครับ เขาต้องการ rematch บางคนเขามีเหรียญเยอะเขาก็ไม่กลัวนะเขาก็ rematch ไปเรื่อยๆนะครับเกมที่2นะครับเกมที่2แล้ว rematch แปลว่าเล่นซ้ำเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ rematch เราต้องมาเรียนรู้ในเรื่องศัพท์กันนิดหนึ่ง เพราะว่าเมนูในแอปนี้ ไม่มีภาษาไทยหรือว่ามีแต่ผมตั้งค่าไม่เป็นก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมต้องไปตั้งค่าตรง อันนี้แน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวคอยดูก่อนเนาะเผื่อมีอะไรปรับปรุงได้ เป็นสามเหลี่ยมดีกว่าผมเสียวๆเพราะว่าเหรียญมันเยอะด้วยเอา save ตัวเองก่อนเนาะตีหัวเราตีหัวเข้าบ้านดีกว่า <laughs> เป็นดาวเหนือดีกว่าเนาะเอาแปลกๆเนาะ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมธรรมดาผมคิดว่าคนนี้เขารู้แน่นะครับ เขารู้แน่ๆเป็นดาวเหนือดีกว่า ดาวเหนือพบมาตรฐานนะครับ เอาละครับ ลองไปโหลดมาดูนะครับ Quick Checker นะครับ ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า iPhone อะไรใช้ได้ไหมนี่ ยังไม่ได้ นี่นะครับเอาเสร็จผมแล้วครับทีนี้ ผมยิง2แล้วนะครับยิง2หลุดเข้าฮอตเลยครับ มีโอกาสได้เหรียญอีกแล้วเรานะครับ มีโอกาสได้เหรียญอีกแล้วเรา นะครับ ยิง2ไป ผมจะเล่นเกมในแอปนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับสักระยะหนึ่งสร้างความคุ้นเคยให้กับ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่ง <laughs> ดราม่าหรือว่าอะไรนะครับลองกันไปสักพักหนึ่งก่อนเผื่อมันดีนะครับเผื่อมันดีอะไรหลายๆอย่าง โอเคครับ โอเค อย่าเพิ่งไปบอกว่าเขาเดินไม่ดีหลวมนู่นนี่นั่นนะครับอย่าเพิ่งไปวิจารณ์เขามันก็มีทุกเกรดแหละเนาะคนเล่นหมากฮอสเนาะ มันก็มีทั้งเล่นดีเล่นไม่ดีเนาะใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าแอปไหนอ่ะมันมีคนที่คนเล่นไม่ดีหมดแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปนี้หรือว่าแอปไหนๆนะครับ นี่นะเราชนะแล้วครับเรายิง2เรียบร้อยนะครับเขายอมแพ้ไปแล้ว มาดูว่าเขาจะ rematch อีกไหมนะครับเขาไม่ rematch เขา rematch นะครับโอ้เกมที่3แล้ว <laughs> rematch นะครับเกมที่3เราเดินก่อน ขอ rematch ได้นะครับขอ rematch ได้เรื่อยๆนะครับ rematch ได้เรื่อยๆ คราวนี้เขาจะเดินอะไรนะครับคนเดียวเลยนะครับเนี่ย คนเดียวเลยในห้องลอนดอนเนี่ย นะครับในห้องลอนดอนคนเดียวเลย ผมจะเล่นประมาณสัก4เกมเนาะ นะครับ ตัดข้างนะครับเป็นตัดข้างเป็นตัดข้างไป ดูจะใช้สูตรนี้นะครับเผื่อได้กิน3ล่มสวยๆ ไม่รู้คนนี้เขาเคยโดนหรือเปล่า ไม่เคยโดนจะโดนวันนี้แหละครับ <laughs> ไม่เคยโดนนะครับเขาจะโดนวันนี้เป็นวันแรกเขาต้อง เก็บเกี่ยวประสบการณ์แน่ๆนะครับ มีคนโดนลูกนี้จนได้นะครับ เขาคงจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้มากเลยในการเล่นกับผมวันนี้นะครับ ลูกอะไรที่ไม่เคยโดนเขาก็จะโดนวันนี้แหละ <laughs> โอเคนะครับ โอเคเลยลูกอะไรที่เขาไม่เคยโดนเขาก็จะเห็นวันนี้แหละ นะครับ เอามาใช้นะครับผมเอาเทคนิคดีๆในการเล่นที่ทางขั้นเทพมาใช้ที่นี่นะครับก็ใช้ได้นะครับเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยเห็นนะครับแต่ที่ขั้นเทพเห็นบ่อยแล้วนะครับแต่ที่นี่ยังแปลกใหม่อยู่ โอเคนะครับยังแปลกใหม่อยู่ ลองเอามาใช้ลองเอามาเล่นกันดูนะครับไม่ว่ากันครับไม่มีลิขสิทธิ์ มันมากครับเกมนี้มันมากๆอ้อมๆมาแถวนี้ก่อนอ้อมๆแอมๆกับ Quick Checker นะครับลองดาวน์โหลดมาดูจริงๆมันมีมานานแล้วนะเห็นเขาบอกว่ามีนานแล้ว แต่ผมไม่ได้เอามาเล่นผมคิดว่าเป็นหมากฮอส สากล ผมไม่รู้ว่าเป็นหมากฮอสไทยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นหมากฮอสสากล ผมก็เลยไม่ได้เอามาเล่นนะครับไม่ได้โหลดมา ผมเห็นหน้าตาเมนูมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยผมก็เลยว่าเฮ้ยคงเป็นหมากฮอสสากลละมั้ง ไม่ใช่นะครับเป็นหมากฮอสไทยสากลก็มีนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกชนิดของ checker ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งเดียภาษาอังกฤษ checker คือหมากฮอสนะครับ ส่วน chess คือหมากรุกครับ chess นะครับ CHESS แปลว่าหมากรุกนะครับอันนี้คือหมากฮอสคือ checker นะครับ ชนะแล้วครับกระดานที่3ดูว่าเขาจะ rematch อีกไหมนะครับ น่าจะไม่โอ้ rematch อีกครับกระดานที่4เลยทีนี้ <laughs> เอาละครับงานนี้คนนี้เขา4กระดานแล้ว 4หรือ5เนี่ยผมไม่แน่ใจเอานะ4กระดานพอนะครับ4กระดานพอชุดนี้กระดานนี้เป็นกระดานสุดท้ายนะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้4กระดานแล้ว แกน่าจะหมดตังค์เยอะแล้วนะครับสำหรับ <laughs> ผู้เล่นออนไลน์คนนี้คงจะโมโหอยู่ว่าเฮ้ย มันคืออะไรมันคืออะไรนะครับ ทำไมมันเพได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ แกคงจะ งงๆกับสถานการณ์เมื่อกี้เจอร่ม3ไป แกก็คงต้องกลับไปเฮ้ยมันมีลูกนี้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เอานะครับเราเดินพลาดหรือเปล่าเนี่ย เราต่อไปก่อนนะครับต่อไปก่อน ต่อไป โอเคครับ มานิ่งๆนวลๆก่อนเนาะ มานิ่งๆนวลๆก่อน save ตัวเองไว้ได้มาแล้ว3นะครับ3เนาะถ้าผมจำผิดก็ขออภัยนะครับ3กระดานผ่านไปแล้วเนาะอันนี้กระดานที่4เนาะ <laughs> เพื่อผมยังเซ่อๆอยู่นะครับตอนนี้ โอเคนะครับ โอเค เข้ากินเลยดีกว่าเข้ากินไปเลยนะครับ ชอบสีกระดานนะ ชมพูอ่องตองนะครับภาษาอีสานแปลว่าอ่องตองแปลว่าสวยงามนะครับ <laughs> สีชมพูอ่องตองเลยครับ สุดยอดของกระดานหมากฮอสเลย สีชมพูอ่องตองนะครับ โอเคไปแล้วครับ <coughs> ขึ้นไป เขาจะมาแบบไหนเราจะไปเข้าฮอตนะครับ ถ้าเขาเดินมาหนุนหลังเราเราจะต่อทันทีนะครับเห็นไหม ถ้าเขาเดินหนุนหลังตรงซ้ายมือไม่หนุนหลัง เราก็ลงไปเข้าฮอตถ้าแบบนี้ก็ลงไปเข้าฮอตได้เลย เสียงน้องหมาที่บ้านนะครับ2ตัว ดุมาก <laughs> ใครไปใครมา ผมต้อง เตรียมการไว้ดีๆนะครับ <laughs> เลี้ยงหมาดุ โอเคครับ เอาละทีนี้ มานี่นะครับ เส้นให้กินแล้วเขาก็จะมาเข้าฮอต เขาก็เข้ากิน2นะครับ คอยดูนะลูกเล่นนะคอยดูลูกเล่นนะครับปล่อยเขากินไปแล้วก็ไปนี่นะครับ ปล่อยให้เขากินไป คอยดูลูกเล่นนะครับ นำไปใช้ได้นะครับเราก็ถอยไปนี่นะครับแล้วเราก็กิน2นะครับ กระดานที่4ครับจบข่าวนะครับ สำหรับคู่นี้ เขาคงจะ แน่ใจแล้วแหละว่าสู้ไม่ได้นะครับ โอเคผมไม่ rematch แล้วนะครับผมออกแล้ว no นะครับ no เลย โอเคครับ